วันนี้เราจะหลบหนีจากคุณยายที่ชั่วร้ายนะครับ โคตรน่ากลัว ใครที่อยากดูรับชมกันเลย
พ่อหนูเคย
อัน
อ้าว
สวัสดีครับ
นี้ก็เป็นคุณยายนะ หนูเข้ามาหรือยัง
หนูเข้ามาแล้วหนูไปกัน
ไม่ไปตัวสีไหนแล้วคะ
สีแดง
หนูไปแล้วนะพ่อ
นั่นไง มาหรือยัง
เขาไม่ เขาไม่ให้รู้หน้านะพ่อ
พ่อหนูไปแล้ว
เอาปกตินะ
นี่เขาให้เขาให้ทำแบบนี้
พ่อหนูถึงนี่แหละ
เขาให้ทำแบบนี้นะ
โอเค โอเค หนูอยู่ไหน
อยู่นี่
เดี๋ยวให้หนูให้หนูรอไหมพ่อ
แบมไปไหนแล้ว
ถึงนี่แหละ
พ่อมาพ่อ พ่อ
ไปทางไหน
ไปทางนี้หนูกระโดด
กระโดดขึ้นนี่เหรอ
ใช่แล้วก็ต้องทำคุกกี้ยายเหนือด้วย
เข้าตรงนี้เหรอ นี่เขาให้เปิดตรงนี้นะครับ เฮ้ย เจอบันไดแล้วขึ้นมาเลย
บันไดพ่อจะ
นี่
ถึงตรงนี้ก่อน
เปิดกรงตรงนี้ เฮ้ย แบมแบมใช่แบมไหมเนี่ย
เอือ
ใช่
กระโดดดึง กระโดดดึง
อย่าเบียดดิ
เอ้ย พ่อตก
หนูไม่ตกหนูเคยเล่นนานแล้วถ้า
พ่อ
มาถ้าใครถึงเส้นใจก่อนคนนั้นช้นะเลย
โอ มีใครเจอ
ใครแพ้คนนั้น
เจอแมวไหม
แต่ต้องรอกัน
รอหน่อยสิ ให้กดปุ่มตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันไดมันจะมา
ในบันไดตรงไหน บันไดตรงนี้เหรอ
ใช่ที่กระโดดมันมันจะมามาใครถึงก่อนคนที่หนึ่งใครถึงคนที่สอง
มาแล้ว ว้าวรอหน่อย รอหน่อย รอหน่อย เอ้ย ตอนนี้เราก็มาไกลแล้วนะครับ ระวังผีนะแมม
ใช่
ไม่ใช่ผี
ไม่ผีเหรอ
คุณยายแกนนี่
คุณนายเกนนี่เหรอ เราจะไปไหนต่อ
พ่อเดินตรงไป
เดิน ก็จะต้องมา
เดิน
นี่
ทางนี้เหรอ
ตามมาหนูนะ
ไหนหนู หนูตัวสีไหน
ตัวเป็นเป็นฉลาม
ฉลามแบมแบมหน่อย
หนูตัวหัวหนูใส่ชุดสีชมพู
ตัวสีชมพูใช่ไหม หัวสีแดงใช่ไหม
ก็ต้องกดปุ่มพ่อกดปุ่ม
กดแล้ว กดแล้ว กดปุ่มแล้วประตูใหญ่ก็จะเปิด รอพ่อหน่อย รอพ่อหน่อย คุณยาย เอ้ย คุณยายตามมาได้ไง
คุณยายไม่ตามมาแล้ว คุณยายกด
เออจะ
ทำโดนสีแรงนะพ่อ
ใช่
เปิดประตู เอ้า ขึ้นพัดลมเหรอ เอาพ่อไม่ยอมลงอ่ะแบมแบม เอาแบมแบมพ่อไม่ลง
ก็ให้เขาให้ขึ้นไปข้างบน
เอามันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกจากตรงนี้นะ ทำไง
อ้าวแล้วพ่อขึ้นไปได้ไง
ก็ไม่รู้สิ
แล้วทำไมพ่อไม่บอกหนูก่อนล่ะแล้วพ่อต้องเริ่ม
ได้
แค่นี้เอง
ใหม่นะ
มาแล้วนะครับ เข้าประตูตัวนี้แล้วก็กระโดดใส่ตัวนี้ ว้าว
ห้ามโดนห้ามโดนเลเซอร์
ย่อ
ห้ามโดนเลเซอร์ พ่อตายยัง
พ่อมายัง
พ่อมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พ่อมาทางนี้
อ้าว อุ้ยเกือบตกอยู่เลย ขอบคุณนะพ่อลม
ยู โอ้ มาแล้วยู
อันนี้ราคาเท่าไหร่อยากอุ้ม โอ้โห สามร้อยสามสิบเก้า
โว้โหลดใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ มันจะเด้งดึงเราอะทำไมหนูเด้งดึง
เอาทำไมพ่อตายน่ะ
หนูจะตามเหมือนกัน
หนูไม่ตายหนูไปทางอื่นแล้ว ให้หนูรอไหม
เอาพ่อตาย ต้องกดกระโดดไหม
กระโดดต้องกดกระโดดด้วย
เอา ตายอีกแล้ว ต้องกดกระโดดด้วยพี่เบล
อันนี้ค่ะ
ชึบ
เห็นตรงมันแตกแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็ตาย
แล้วก็กระโดดไปทางอื่น
เฮ้ยทุกคนระวังนะบันไดมันหักบันไดมันหักได้
มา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 พ่อไม่ต้องกลัวอะไร
พ่อมาเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ต้องเหยียบตรงนี้
กระโดดขึ้นตรงนี้เลย
อ้าว
โอ้ย
เอาตกแล้ว
อ้าว ใครมีมาเบียนะ
เดี๋ยว
น้อง
ประตูเลย
อุ้ยกินเหม็นท่อ
กินวินท่อเหรอ
ท่อมีชีสเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรเราตรงมาตรงไหน
อย่าเหยียบนะ
เขาให้เขาไม่ให้เหยียบอันนี้เหรอ
ใช่มันจะโดนเข็มเนี่ย
เหรอ
ถ้ามันเหี่ยวมันจะทำยังไงโอ้โห
เฮ้ยมีลูกบอลมาด้วยไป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 หลบลูกบอลหลบลูกบอล
ไม่ใช่มันคือขี้เย็บ
คือที่เหยียบเหรอ
ใช่ เย็บ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พ่อรู้ได้ไงมันเห็น อุ้ยพ่อพ่อเอาเอาอันนี้ไปขายได้ไหมไปขายอ่ะเอาไปขายเอาไปขาย
ก็ อย่า
พ่อจึง
ไปแล้วนะไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ
แล้วด้วย
พ่อคนที่หนึ่งหนูคนที่สองพี่อยู่คนที่สาม
อย่าเอาคุณยายทำยังไงทีนี้
ต้องขี่รถ
ขี่รถแข่งคุย
ขี่รถแข่ง
ขี่รถแข่งกับคุณยายเหรอ
พ่อดูนี่นะ
ใช่
นี่นี
อย่า
น้องสายคุณยายคุณยายแกนี่แหละ
อย่า ว่าจะต้องชนะแน่ๆเลย
ถ้าพ่อทำไม่เป็น ให้หนูทำให้ได้ไหม
ไม่
ทำได้อยู่เขาเขาให้เหยียบตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ พ่อ
ใช่ว่าว่ามันจะแรงขึ้น
อุ้ยอุ้ยเกือบตก วู้ <laughs>
ตึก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 
ก็จะชนะแล้วนะ
ก็จะชนะแล้ว
ชนะแล้วคุณยายตามมาแล้ว
วี น
วู้ชนะแล้วไปแล้วนะ ย่อกระโดด
เอ๊ะคุณยายถึงนั่นเอง
มาหรือยัง
แล้ว
หนูมาแล้วเหมือนกัน
ทำไมพ่อชนะ
อย่า ยู
วิ
คุกกี้ของ
ทุ่มโอ้ย
ว
เกือบหัวแตก ขึ้นบันไดใช่ไหม
รู้ไหมทำไมมันลอยได้
ทำไม
มีท่ออีกแล้ว
เปิดประตูเหม็นท่อจังเลยเนาะ
อุ้ยอย่าอย่าพ่ออย่าไป พ่ออย่าไป
ไปทางไหน
ทางนี้แหละ
เนาะ
มา
เกือบโดน
อันนี้เขาให้แกล้งนะเนี่ย
อยู่พัดลมเป่าแรงจังเลย
พ่อหนูเสร็จแล้วนะพ่อหนูไปทางอื่นแล้ว
อ้าวหนูจะไป หนูติด
พ่อหนูไปถึงนี่แล้วอะ
ว่าทำไมเก่งจังเลย
ก็หนูเคยเล่นแล้วไง
หนู
โทรศัพท์หนูมันเหนียวไงพ่อ มันก็เลยเล่นได้
มาแล้วมาแล้วแมมหนูอยู่ไหน
หนูไปไกลแล้ว
อ๋อตรงนี้ไปยังไง ขึ้นท่อนี้เหยียบท่อนี้
โอ้ย
อย่า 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 อย่ามาแล้วแมมอยู่ไหน
โอ้ยอีกแล้ว
พี่เบลมาหรือยัง
ยังอ่ะหนูไม่แพ้แพ้แพ้น่ะ
อย่า มาหรือยังเบลล่ามาหรือยัง
อันนี้หนูทำเป็นให้เขากระโดดแล้วก็ไปถึงนั่น
เบลล่ามาแล้วแมมแมมอยู่ไหน
หนูไปข้างบนแล้ว
เบลขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ใช่
รอหนูด้วยสินะ
รออยู่รออยู่มามามาเร็ว
โอเคมาแล้ว
อ่าจะใกล้จบแล้วนะ
ๆโอเคโอเคเฮ้ยพัดลม เขาบอกให้มองขึ้นไป
ให้กระโดด กระโดดดึง
เอ้าทำไมพ่อตกลงคืนล่ะ
ไม่รู้ ก็ให้เหยียบ
โอ้ใครเหยียบเหรอ
ใช่ กระโดดแล้วก็ให้เหยียบ ไม่ให้ไม่ใช่เหมือนแบบนี้นะ ให้กระโดดพ่อเหยียบ แล้วก็ไปขึ้นมาไปขึ้นมา
พ่อหนูไปถึงนี่แล้วนะพ่อหนูจะชนะแล้วนะ
เหรอโอ้ยเก่งจังเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ดูมาแล้ว อู้ไปทางไหนต่อ
หนูจะหาไปเร็วกันนะไปเลยตามหนูมา
ไหนแล้วหนูอยู่ไหน
หนูอยู่นี่ข้างหลัง
เอาพ่อโดนทางตัน เฮ้ยมีเด็กน้อยมายืนได้ไงตรงนี้
ไม่ใช่เด็กน้อย
ไม่ใช่เหรอ
มันคือคุตา
ตุ๊กตาเหรอ น่ากลัวจังเลยแว่
พ่อหนูไปถึงนี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเออพ่อไม่ผ่าน
พ่อหนูไปถึงนี่แล้ว
เขาให้เขาให้กดปุ่มตรง
เนาะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยคุณยายมาสิคุณยายมาสิคุณยาย
พ่อพูดได้
มาสิคุณยาย
คุณพูดได้ยังไงอ่ะ
อะไร
เพราะอันนี้
ไม่ดูสิ ขึ้นขึ้นมาเอง ไม่ใช้ได้ไหม
เขาให้กดปุ่ม
พ่อถึงด่านนี้แล้วล่ะ พ่อหนูจะชนะแล้ว
เขาให้กดปุ่ม
เฮ้ย ไปทางไหน
แล้วจะ
อย่า เข้ามาสิคุณยาย เข้ามาสิ
ยายไม่มาแล้ว
เข้ามาสิคุณยาย เข้ามาสิโก
ยายโกง
เข้ามาสิคุณยาย
พ่อหนูอยากเล่นน้ำอ่ะ
เข้ามาสิคุณยาย
พ่อทำไมหนูเล่นน้ำไม่ได้
อยู่ไม่รู้สิ เขาไม่ให้เล่นหรือเปล่า
หนูกระโดดน้ำแล้ว หนูได้ละเอือ
เออ ได้เล่นสมใจ เออ ได้เล่นเหมือนกัน
<laughs>
เอาพ่อ
ต่อ
พ่อกระโดดไม่ผ่านอ่ะ
ต่อไปจะยิงคุณย่า
เฮ้ย ขอนไม้มาแล้วเบลล่า เฮ้ย ตกน้ำอีกแล้ว
ต่อไปพ่อยิงอันนี้เราจะใกล้ใกล้เสร็จเราจะเสร็จแล้ว
ยิงอะไร
ยิงคุณยาย
ยิงคุณยายเหรอ แล้วไปเอาปืนที่ไหน
ปืนอยู่คุณ เราจะรู้อันไหน รู้เส้นๆหน่อย หนึ่งสอง สาม
ชนะหรือยัง
ได้ชนะแล้ว พ่อทำไม่เป็น
เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่า อย่ากด อย่ากด มันไม่เหมือนของหนูมันเป็น iPad
เดี๋ยวนิดเดียว
อ้าว
แพ้อีกแล้ว
อืม
ไม่เห็นจะชนะเสียครั้งเลย
พ่อก็ไม่เคยเล่นไง
พ่อไม่เคยเล่น ทำไงอ่ะ
ตอนนี้เราชนะแล้ว
อืม
ชนะแล้วเหรอ รอรอพ่อก่อนนะ มา ต้องชนะนะ
เมื่อกี้พ่อเดี๋ยวก่อน พ่อไปได้ยัง โอ้ไปได้แล้วไปได้แล้ว พ่อทำได้ไงอ่ะ พ่อทำได้ไง
เอาใช่เหรอ
พ่อยังไม่ได้ยิงอะไรเลย ชนะเฉย
เหรอ หรือว่าพ่อจะเก่ง วู้ฮู้
วะ
สวม
อืม
นี่ไงเห็นไหมพ่อเห็นพ่อไหมหนุนยู
เห็นแต่หนูใส่บิกินี่
มาแล้วจ้า
พ่ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมีอะไรบ้าง
ยู ชนะเหรอ
ใช่
ยูชนะแล้ว
ยูฮูชนะแล้วหนูคนที่หนึ่งพ่อคนที่สองเวลาคนที่สาม
ใครได้ที่หนึ่ง โอเค โอเค ก็จบแล้วนะครับเนี่ยหลบหนีจากคุณยาย
หนูจะใกล้จบแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย